เกือบให้ไหมจ๊ะ
พูดถอดรองเท้าก่อน โอ้ยห้องตรงปกเวอร์แล้วก็กว้างด้วย
อ๋อนั่นไงเกิบอยู่นู่น
ฮะ
โอ้โห
ไปเดี๋ยวไปถ่าย
ตื่นมาวิวนี้
เตียงคือดีห้องคือดีมาก วันที่ 4 ของการเดินทางนะคะ วันนี้เราจะพักกันที่ไทเปค่ะ เราอยู่ที่ Just Live Inn นะคะ เป็นโรงแรมเล็กๆนะ แต่เราจะบอกว่าห้องคือกว้างมาก เราเลือกเป็นเตียง twin สามารถกางกระเป๋า 29 นิ้ว 2 ใบได้แบบ โดยไม่ต้องเลื่อนเฟอร์นิเจอร์เลยนะคะ ห้องคือดีมากจริงๆค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าห้องเป็นยังไงบ้างค่ะ น่ารักเนาะ
ม้วน
โอ้ผ้าฝากกระเป๋าคืออยู่ตรงนี้เหรอ เล็กๆ
ใต้นี้ แมวมากเลย
โอ้น่ารักจ้ะ น่าจะชั้น3แหละ
โอ้
ห้องกว้างมาก โอ้
อ่ะถ่ายแล้วยัง
กว้างมาก อุ๊ยห้องน้ำก็กว้าง มีหน้าต่างด้วย
เกือบให้ไหมจ๊ะ
อุ้ยถอดรองเท้าก่อน โอ้ยห้องตรงปกเวอร์แล้วก็กว้างด้วย
อ๋อนั่นไงเกิบอยู่นู่น
ฮะ
เกิบอยู่นู่นใต้โทรศัพท์
อ๋อรองเท้า โอ้ น่ารักมีทีวีอุ้ยกรอบทีวีแบบแปลกๆตรงปกเราบอกว่าเราขอวิวนี้
เฮ้ยโดนตรงปกอยู่ ไม่ว่ามีใจ
เราได้วิวเน็ตเลย
โอ้ยจะส่องทุกวันเลยเน็ตเนี่ย
เอ อ
จะเล็งไว้เลย
นี่ อ้าวเน็ตอยู่ไหนวะ
นี่ไง ใช่ไหมไม่ใช่
เน็ตเนาะเออเน็ตเน็ตใช่ใช่เน็ตผู้ชาย
นี่เหรอ
เฮ้ยเลิศอ่ะ อุ้ยปลั๊กก็เยอะ
อุ้ยดี ดีงาม
กระจกแบบมินิมอลแต่ว่าปลั๊กเยอะ เอามีที่นั่งตรงนี้ด้วยอะเจ๊
ถ่ายรูปได้เลย
มีน้ำให้ 2 ขวด
ดี วิดีงามแม่มีมุม
ไม่มีขนม
อุ้ยเธอฉันชอบมุมนี้เขาแล้วเนี่ย
เนาะจริงๆเขาไม่ต้องมีก็ได้แต่เขาก็มีให้อ่ะ
น่ารัก
ใช่
ยาว
ดีอะหมีบราวน์
สบาย
เปิดประตูออกมาหลังตู้เย็นก็คือใส่กระเป๋า 29 นิ้วได้2 ใบ วันต่อมานะคะ เรากำลังมุ่งหน้าไปที่ jiufen ค่ะ วิธีการเดินทางของเราก็คือนั่งรถ TRA นะคะ จากไทเป Main Station ค่ะ มาลงที่สถานีลุยฟางค่ะ จากนั้นเราสองคนก็เลือกเป็นแท็กซี่นะคะ ที่นี่จะให้เหมานะ แท็กซี่อยู่ที่ 270 เหรียญนะคะ ก็จะไปส่งที่จุดนัดพบที่ทางโรงแรมได้ไลน์บอกเราเอาไว้นะคะ จากนั้นก็เดินตามทางเดินนี้ไปเลยค่ะ เมื่อเรามาถึงจุดนัดพบนะคะ พนักงานก็จะมาช่วยเราขนกระเป๋าค่ะ ซึ่งเราได้แจ้งเอาไปแล้วนะคะ ว่าเรามีกระเป๋าแค่ถุงช้อปปิ้ง2ใบ พนักงานก็จะขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็เอากระเป๋าของเราขึ้นไปเก็บที่ห้องให้ ส่วนเราก็เดินตามทางไปเรื่อยๆค่ะ โรงแรมของเรานะคะ อยู่ตรงข้ามกับโกมิวเซียมพอดีเลยค่ะ อุ้ยเย็นนะ อากาศดีนะ
เย็นดี
อุ้ยมี toilet ด้วยตรงเนี้ย นึกว่าบ้านนะสวยอะ
มีทุกที่เลย
อย่างน่ารักอะ ส้ม
อุ้ยส้ม
ใช่ โรงแรมเราแถวๆนั้นนะเจ๊
จริงๆเลย
อุ้ยเหม็นควันอะ นั่นปะ เหมือนดูมาใน Google Map เขามีจุดชมวิวด้วยอะ
โอเม
อันนี้เป็นอะไรอะโฮสเทลเหมือนกัน ว้าว ทำไมมันยังไม่หายเหม็นวะ
สีชมพู
เออจริงด้วย เดี๋ยวเราจะไปซูมถ่ายนะ ซูมซูมซูม
อุ๊ย นัตตี้
ไหนอะ
นี่
ไหนวะเออจริงด้วย
เนี่ยนัตตี้
จริงด้วย ใช่ แต่เขาสีน้ำตาล
น่ารัก
เฮ้ยเจ๊ตรงนี้ได้ว่ะ
ต้องมาเก็บ
เนาะ เดี๋ยวจะมาซูมถ่าย
โอ้โหเวิ้งทะเล
ใช่ เนี่ยตอนแรกหนูคิดว่าเขาจะมาส่งถึงตรงนี้หรือเปล่า นั่นไงใช่จริงๆด้วย GPS ตรงนะ
อืม
เนี่ยตรงนี้เป็นจุดชมวิวได้
อือหือ
วิวสัน โอ้โห
น่ารักจังเลย
โอเค ใช่แล้วให้ลุกแอดมิน
สวยเนอะ
ใช่
เอากระเป๋ามานี่
ก็ใช่ไงเจ๊
Say goodbye
จินซานสตรีท ว้าย งงขั้น ก็รู้สึกถ้าเอากระเป๋ามามันก็จะดูแบบ ทางนี้หรอ มันก็จะดูทุลักทุเลเขาเกินไป ไม่เข้ามาจากตรงไหนอะเจ๊ นี่หรอ โอเคเอองั้นน่าเรางง ว้าว
If you want to go to Old Street, this is stairs.
อ่ะฮะ
We go up. It's Old Street.
Oh, right. The red one, right?
Just we go up.
Oh,
Just this stairs.
okay. It's really close.
Okay, and this
Okay.
please inside.
Okay.
Shoot 10 off inside.
Oh, okay.
And I have information.
Uh-huh. Uh-huh.
Okay, this is for you.
Mm-hmm.
Oh, I see it in the website, but I cannot read it.
Oh yeah, it's fine.
<laughs>
Just want to tell you. But there are no English name.
Right.
Okay, so we are here.
Mm-hmm.
The taxi send you to here.
Ah.
We go this way to your room.
Mm-hmm.
So we from your room go up from here to the old street
Uh-huh. All right, 7-Eleven.
and the 7-Eleven.
Okay.
So the store will close before 7 p.m.
Mm-hmm.
And they will open after 10 a.m.
Mm.
So you can enjoy the local food and the shopping on this old street.
Uh-huh.
And this is stairs. You know, have the lantern. People take the photo.
All right. I may, right?
Yeah, I mean, yeah, it's here. But Ame Tea House, there are no dinner.
Uh-huh. Mm-hmm.
Only 1, 2, 3.
Uh.
These three restaurants have the Taiwanese food.
Uh-huh.
And the last order before 8 p.m.
All right.
And
Mm-hmm.
if you want drink the tea, Jiufen Tea House. This is professional oolong tea tea house.
Mm-hmm.
They will close before 8 p.m.
Mm-hmm. Mm.
Ame Tea House, the drink and the tea, and they will close before 9:30 p.m.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And if you want to take a photo for the lantern, here and the old street, the lantern will turn off before 9:30 p.m.
Uh-huh. All right. Mm.
Special the old street, the lantern, please waiting after 8 p.m.
Oh,
because the store close.
it's reform.
Yeah, the people leave.
It's closed.
You take the photo is beautiful.
All right. Okay. Okay.
And we will send the breakfast to your room tomorrow morning.
Mm-hmm.
And can you tell me from 8:30 to 10 o'clock? What else? We have a coffee shop. Actually, before Corona,
Mm-hmm.
and every customer must go to here, eat breakfast.
Mm. Mm-hmm.
But after Corona, we send the breakfast in the customer the room.
In our room. Mm.
And some customer, if they like the cafe the feel,
Mm-hmm.
and they will go to here. But you know the some customer, you this building, especially this building, the view is really so beautiful than here.
Oh. Mm. All right.
So <laughs> everyone in here, everybody say, oh, want to eat breakfast in the room.
Okay. All right.
<laughs>
Okay. Okay.
ห้องที่เราจองมาวันนี้นะคะ เป็นห้องแบบ 2 ชั้นค่ะ ห้องรับแขกอยู่ด้านล่าง เดินขึ้นมาด้านบนจะเป็นห้องน้ำแล้วก็ห้องนอนค่ะ
ตกแต่งแบบจีนๆ ก่อนที่จะไป Business Hotel อีกรอบก็คือที่นี่ อันนี้คืออ่างล้างหน้า อ๋อห้องน้ำอู้ห้องน้ำใหญ่มาก เปิดไฟไงวะ ว้าว โห เจ๊ห้องน้ำคือดีเวอร์
แยก3ส่วน ห้องน้ำห้องส้วม แยกกัน
เอานมใส่ตู้เย็นตู้เย็นอยู่ไหน
โอเค
ข้างล่างเหรอข้างล่างมันเป็น reception เนี่ย
ไม่แน่ใจอ่ะ เราจะกินข้างบนเจ๊ เราจะกินนี่ใช่ไหมหรือเปล่าวะ
ใช่ตู้เย็นอยู่ไหน
ก็ได้ก็ไปแชร์ไป เดี๋ยวจะขอดูห้อง โอ้ย ยังกับเตียงเกาหลี
โอ้ ห้องน้ำกว้าง ไหนตู้เย็น
อยู่ข้างล่างไง เฮ้ย บันไดอะเจ๊ หันหลังลงว่ะ ลื่น ลื่นบอกเลย ว้าว นี่คือห้องของเรานะจ๊ะ นี่เป็นวิวหน้าห้อง
อันนี้คือห้องเราเหรอ ห้องเรามีสองชั้นเลยเหรอ
ใช่ อ๋อตอนนี้มันมีแค่ตรงนี้ไง
ไฮโซอ่ะแล้วเราล็อกห้องยังไงอ่ะ
เนาะ ก็นี่ไง ล็อกแล้ว
โอ้ไฮโซ
ว้าว นี่เป็นมุม
มีห้องสองชั้นเลยเหรอ
อันนี้เป็นมุมกาแฟ อ้าวเขาลืมถอดปลั๊กให้เรา น้ำกาแฟใช้ได้แค่อันนี้นะเจ๊ เดี๋ยวเครื่องเขาตัน
โอ้นี่ก็คือวิวของเราเหรอ
หนูก็ว่าแต่ก่อนนะเขาให้ไปกินข้าวข้างนอก หนูว่าทำไมเขาไม่บอกเรื่องกินข้าว
โอ้นี่ก็วิวเราเหรอ
เดี๋ยวเขามาเสิร์ฟ 8:30
เธอนี่ก็วิวเราเหรอ
อันนี้คือห้องนั่งเล
เธอ่
น
อันนี้ก็โอเคแล้วนะ
อันนี้คือห้องนั่งเล่น แล้วก็ขึ้นไปบันไดชันมาก ว้าว
เอออันนี้ก็โอเคแล้วเด้อ
ว้า
โอ้โห
ว โอ้ยไม้แขวนเสื้อยังน่ารักอ่ะ
โอ้โห
ไปเดี๋ยวไปถ่าย
ตื่นมาวิวนี้เลยอ่ะ
ใช ตื่นมาเต็มตาเลย
โอ้โห
เลิศ เดี๋ยวเราลองไปถ่ายรูปตรงนี้ซิว่ามันพอได้ปะวะ
โอ้โห ว้าว
เตียงคือดี ห้องคือดีมาก โอ้วิวสวยมาก ของจริงคือสวยมาก
ส่วนนี้คือวิวในยามเช้านะคะ เราถ่าย time lapse เอาไว้ค่ะ พยากรณ์อากาศก็คือบอกว่าเช้าวันนี้จะมีเมฆมาก แล้วก็อาจจะมีฝนตกได้นะคะ ซึ่งก็ทำให้เราเห็นเมฆฝนนะคะ ลอยอยู่เต็มภูเขาเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็ไปเดินชมวิวยามเช้า jiufen นะคะ เพื่อรอเวลาอาหารเช้าตอน 8:30 ค่ะ
ว้าว สวยทุกตรง ไม่มงได้ไง ตรงบันไดเรายืนได้ปะวะ ถ้าเจ๊ แต่เราไม่พิงไง ว้าว
อาหารเช้า
อาหารเช้า
ก็จะเป๊ะเลย ชงกาแฟแล้วยังเธอ
ยัง
เหรอ
ใช้เหมือนใช้เป็นเลยเมื่อกี้นึกว่าใช้เป็น
ใช้เป็นอะไรล่ะ
<laughs> หนูว่าใช้ไม่เป็นแต่รู้ว่าไม่ต้องแกะ จริงเหรอแต่ว่านางบอกให้เลือกระดับความร้อนก่อน นี่น้ำยังไม่ทันเดือดเลย อาหารเช้าวันนี้เป็นแซนด์วิช
น่ารักกันเลย
นี่มีผักโอ้น่ารักอ่ะ อาหารเช้า
ผมสูงเกินไปแล้ว
อ๋อ มีนม
ทิ้งก่อน
น่าจะมาก่อนอยู่แล้วเขาคงไม่มาครึ่งเป็ด เยอะ แมงวันหนึ่งตัวเราอยู่ข้างนอก
เรามาที่นี่กันในวันพฤหัสนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นวัน Big Cleaning Day หรือเปล่า เสียงที่ได้ยินก็คือคุณลุงคุณป้ากำลังตัดหญ้าอยู่ด้านล่างค่ะ
มีเตรียมไปแล้ว
คืนสุดท้ายในไทเปนะคะ เราเลือกเป็นโรงแรม Relax 3 นะคะ ตัวนี้อยู่ไม่ห่างจาก Just Sleep นะ เดินมาอีก 1 บล็อกตึกเท่านั้นเองค่ะ ก็สะดวกมากๆ ที่เราเลือกที่นี่เพราะว่า location ที่ใกล้กับโรงแรมแรกที่นอนนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือโรงแรมเนี้ย มีรีวิวเยอะมาก เราก็เลยอยากมาดูว่ามันเป็นยังไงนะ พอมาก็คือโรงแรมใหม่มากนะคะ น่าจะเพิ่งสร้างหรือเพิ่ง renovate อะไรสักอย่าง การตกแต่งคือเป็นขาวดำ ซึ่งเป็นโทนที่แบบ สวยงามนะคะ ห้องถ้าเทียบกับที่พักที่ผ่านมาที่เราพักทั้งหมดเนี่ย ห้องจะแคบกว่าที่พักที่อื่นสักนิดหนึ่งนะคะ เวลาที่จะกางกระเป๋า 29 นิ้ว 2 ใบพร้อมกัน ก็คือจะต้องมีการขยับเฟอร์นิเจอร์นิดหน่อย แต่โดยรวมแล้วก็คือไม่ได้อึดอัดนะคะ เพราะว่าทุกอย่างอุปกรณ์ข้าวของเครื่องใช้ มุมนั่งเล่น ก็คือมีให้อยู่ตรงนี้เลยทุกอย่างครบครันมากๆค่ะ รวมๆแล้วก็คือดีมากสมชื่อจริงๆค่ะ
ส่วนห้องที่เราได้นะคะเป็นเตียงแฝดแล้วก็ได้เป็นห้องตรงมุมตึกพอดีเลยค่ะ และใครที่เข้าพักที่โรงแรม Relax 3 นะคะ ก็จะได้รับคูปองเบียร์ฟรีค่ะ
ตึกดำจะครอบคลุมทุกสี่แยกเลยเหรอวะ
นั่นน่ะสิ
และนี่ก็คือโรงแรมที่เราเข้าพักทั้งหมดค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ถ้ามีคำถามก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยค่ะ
ว้าว